สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป .5 ที่น่ารักทุกคนนะครับ กลับมาพบกับคุณครู จตุพลนะครับใน ตอนที่ 4 นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการหา ตัวไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์การบวกนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ คุณครูขอให้เรียนเตรียมสมุดปากกายางลบ อุปกรณ์คิดเลขนะครับ และก็ที่สำคัญอย่าลืมแบบฝึกหัดที่ครูแจกไปนะครับ น่าจะพร้อมกันแล้วนะครับ ไปสู่เนื้อหากันเลยครับ การหาตัวไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์การบวกนะครับ ข้อนี้นะครับเราจะต้องใช้ความสัมพันธ์เกี่ยวกับการบวกและก็การลบมาใช้ในการหาคำตอบในโจทย์ของเรานะครับ จะเป็นยังไงไปกันเลย โจทย์ข้อแรกที่ครูนำมาฝากนักเรียนนะครับก็คือใบหยกปลูกต้นยางพารา 2,915 ต้นต่อมาปลูกเพิ่มอีกจำนวนหนึ่ง ทำให้มีต้นยางพาราทั้งหมด 4,832 ต้น ใบหยกปลูกต้นยางพารา เพิ่มอีกกี่ต้น นักเรียนเห็นอะไรไหมครับในโจทย์ข้อนี้ครับ 1 จำนวนที่เขาบอกว่าปลูกยางพารา เนี่ยจำนวน 2,915 ต้นนะ ต่อมาปลูกเพิ่มแล้วรวมกันทั้งหมด 4,832 ต้นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาส่วนต่างว่าจำนวนหนึ่งเนี่ยคำว่าจำนวนหนึ่งเนี่ยคือเราทราบค่าไหมครับ นี่แหละเขาเรียกว่าจำนวนที่เราไม่ทราบค่าเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอา 2,915 เนี่ยบวกกับ อะไรแล้วได้คำตอบเป็น 4,832 ครับ คิดช่วยกันนะครับคุณครูให้เวลาคิด10 วิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หมดเวลา ไปเฉลยกันเลยครับ ประโยคสัญลักษณ์ที่เราได้นะครับก็ตัวแรกเลยคือใบหยกปลูกต้นยางพาราเนี่ยขั้นต้นเนี่ยคือ 2,915 ต้นใช่ไหมครับ ต่อมาปลูกอีกจำนวนหนึ่งเราไม่ทราบค่าถูกไหมครับไม่ทราบค่าเราจะใส่ ช่องสี่เหลี่ยมไว้ใช่ไหมครับ ช่องสี่เหลี่ยมไว้แล้วรวมกันแล้วได้ 4,832 ต้น ซึ่งคำตอบในข้อนี้ครูบอกแล้วใช่ไหมเราจะต้องใช้ความสัมพันธ์เกี่ยวกับการลบ นะครับ เราก็เกี่ยวกับการลบครับเราก็เอาผลลัพธ์ที่ได้ครับลบด้วยตัวตั้งครับ ก็คือตั้ง 4,832 ลบด้วย 2,915 คำตอบที่เราได้ n n n 1,917 แสดงว่า ใบหยกเนี่ยปลูกต้นยางพาราเพิ่มขึ้น 1,917 ต้นเป็นคำตอบนะครับ หรืออีกวิธีนะครับเนี่ยเห็นไหม เราตั้ง นะครับ เราตั้งลบนะครับ เราตั้งลบนะครับคือตั้ง 4,832 ต้น หรือว่า 4,832 ลบด้วยจำนวนต้นที่ปลูกไว้ก่อนแล้วคือ 2,915 คำตอบที่ได้ก็คำตอบเท่ากันก็คือ 1,917 นะครับ ต่อมาครับ ตัวอย่างที่2ครับ ถ้า จำนวนไม่ทราบค่าอีกแล้วใช่ไหมครับคือช่องสี่เหลี่ยมเนาะ ถ้า สี่เหลี่ยมช่องสี่เหลี่ยมบวก 1,346,531 เท่ากับ 3,475,412 อยากทราบว่าจำนวนที่อยู่ใน ช่องว่างคือจำนวนใด ข้อนี้ เราก็เอาผลลัพธ์ใช่ไหมครับ ลบด้วย ตัวนี้ใช่ไหมครับลบด้วย 1,346,531 เนี่ย นักเรียนคิดช่วยคุณครูนะครับว่าคำตัวหน้าในช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยเราจะต้องเติมตัวเลขอะไรเข้าไป ซึ่งจริงๆแล้วคุณครูมีคำตอบให้นักเรียนอยู่แล้วแหละแต่ครูต้องการทราบว่านักเรียนคิดถูกกับเหมือนคุณครูไหม นะครับก็ตั้งตัวนี้เราก็จะตั้ง 3,475,412 ใช่ไหมครับ ขึ้นแล้วก็ลบด้วย 1,346,531 คำตอบที่ได้นะครับก็ 2,128,881 คำตอบที่ได้นะครับคือ 2,128,881 นะครับ ก็ ลองตรวจคำตอบดูครับ ตัวตั้งบวกด้วย อะไรครับ เท่ากับอะไรครับ ผลลัพธ์เนาะ ดังนั้นจำนวนที่เติมลงไปในช่องว่างในข้อนี้ครับก็คือ 2,128,881ไม่ยากใช่ไหมข้อนี้ค่อนข้างง่ายนะครับเกี่ยวกับการบวกเนี่ยคือหาตัวเลขมาเติมลงในช่องว่างแล้วได้คำตอบที่ถูกต้องนะครับ นั่นแหละนั่นคือจุดประสงค์ที่เราจะต้องเรียนเรื่องนี้นะครับ เห็นไหมนี่คุณครูพูดตั้งแต่ต้นว่าเอาผลลัพธ์ลบด้วยตัวที่ มีนะครับก็จะได้ประโยคตัวคำตอบที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมเนาะตั้ง 3,475,412 ลบด้วย 1,346,531 นะครับก็คำตอบที่ได้คือ2 ล้าน ลิ้นพันกันแหละ 2,128,881 นะครับ ยากไหมครับ ไม่ยากเนอะ ตั้งบวกลบธรรมดาเลยใช่ไหมครับ ใช้ความสัมพันธ์เกี่ยวกับการลบ ผลลัพธ์ลบด้วยตัวที่มีเท่ากับตัวตั้งนะครับ เขาบอกว่าอีกตัวอย่างหนึ่งครับจงหาจำนวนนับที่แทนด้วยช่องสี่เหลี่ยมโดยอาศัยความสัมพันธ์เกี่ยวกับการบวกและก็การลบนะครับ ข้อนี้ครับก็ 602,420 บวกช่องว่างหรือว่าช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ 800,000 ตัวนี้เราก็ครูใบให้เลยนะ ก็คือตั้ง 814,163 ไว้แล้วลบด้วย 602,420 เราก็จะได้คำตอบแล้วซึ่งคำตอบในข้อนี้คือ 211,743 ตัวนี้มันมีในคำตอบอยู่แล้วใช่ไหมครับคุณครูเฉลยให้แล้วนะครับ ส่วนแบบฝึกหัดที่ครูแจกไปเนี่ยนักเรียนจะต้องทำเองนะครับ นักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนสามารถทักเข้ามาในกลุ่มไลน์ของเราได้เลยหรือว่า ทิ้งข้อความไว้ใน ไอ้ YouTube ช่อง YouTube ของคุณครูได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ หวังว่าสื่อการสอนที่คุณครู จัดทำขึ้นจะเป็นส่วนหนึ่งในการเรียนรู้ของนักเรียนในระหว่างเหตุการณ์มันไม่ปกตินะครับแล้วเราก็จะกลับมาพบกันใน เวลาที่มันเหมาะสมสมควรนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมทำการบ้านนะครับไม่เข้าใจถามได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ